ทีนี้ผมขออนุญาตให้ดูสไลด์นี้นะครับว่าถ้าเป็นข้อมูลของยาโมโนพิราเวียเนี่ยครับตอนนี้มีการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นออกมาแล้วนะครับหมายความว่า ข้อมูลที่ทำการวิจัยไปเนี่ยเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งซึ่งมีข้อมูลมากเพียงพอในระดับหนึ่งเนี่ยเขาก็วิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นออกมานะครับกลุ่มที่ได้ยาโมโนพิราเวีย385 คน กลุ่มที่ได้ยาหลอก 377 คนเนี่ยครับให้ทานโมโนพิราเวีย 800 มิลลิกรัมวันละ 2 เวลานะครับทีนี้ 1 เม็ดของโมโนพิราเวียเนี่ย200 มิลลิกรัมนั่นหมายความว่า 1 มื้อต้องทาน 4 เม็ดนะครับทาน 4 เม็ดเช้ากับ 4 เม็ดเย็นเป็นเวลา 5 วันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูโดยรวมเนี่ยยาโมโนพิราเวียจะใช้จำนวนยา 40 เม็ดต่อคนในการรักษานะครับทีนี้เวลาเขาวัดผลลัพธ์ว่ายาได้ผลไหมครับเขาจะวัดว่าคนที่มีความเสี่ยงเนี่ยผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดแล้วครับหากว่าได้รับยาไปแล้วเนี่ยจะต้องนอนโรงพยาบาลหรือเสียชีวิตเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่นะครับซึ่งอันนี้การศึกษานี้จะวัดที่เวลา 29 วันนะครับหลังจากที่ให้การรักษาไปนะครับผลปรากฏว่าถ้าดูจากตัวสไลด์จะเห็นว่าตัวยาโมโนพิราเวียเนี่ยลดอัตราการเสียชีวิตลงเนี่ยหรือการนอนในโรงพยาบาลลงเนี่ย 50% นะครับถ้าดูจากกราฟจะเห็นว่ากราฟสีส้มครับเป็นกราฟที่ได้ยาหลอกจะมีคนที่ต้องนอนโรงพยาบาลรวมเสียชีวิตเนี่ย 14.1% นะครับขณะเดียวกันถ้าได้ยาตัวโมโนพิราเวียไปครับก็จะลดลงเหลือ 7.3% ก็ประมาณ 50% คือครึ่งหนึ่งนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยจะเห็นว่ากลุ่มที่เป็นสีเขียวที่ได้ยาโมโนพิราเวียไปเนี่ยไม่มีใครเสียชีวิตเลยนะครับขณะที่คนที่ได้ยาหลอกเนี่ยเสียชีวิต 8 คนนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากการศึกษาวิจัยของยาโมโนพิราเวียจึงเป็นที่มาที่มีการพยายามที่จะนำยาตัวนี้มาใช้ในประเทศไทยเพื่อให้คนไทยเนี่ยได้เข้าถึงยาตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับ สไลด์นี้จะเป็นเรื่องของยาแพกซ์โลวิดนะครับที่ผมได้กล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับยาแพกซ์โลวิดเนี่ยต้องใช้คู่กับยาลิโทนาเวียในการรักษาผู้ป่วยโควิดนะครับข้อมูลในการศึกษาวิจัยเบื้องต้นเช่นเดียวกันหมายความว่าการศึกษานี้มีข้อมูลระดับหนึ่งแล้วนำมาวิเคราะห์เราทราบผลแล้วนะครับว่าถ้าเป็นแพกซ์โลวิดใช้ร่วมกับลิโทนาเวีย389 คนยาหลอก385 คนพบว่ายาแพกซ์โลวิดเนี่ย1เม็ดมี150มิลลิกรัมนะครับต้องใช้2เม็ดนะครับ ต่อมื้อนะครับแล้วก็ร่วมกับริโทนาเวีย100มิลลิกรัม1เม็ดต่อมื้อนะครับยาทั้ง2ชนิดนี้เนี่ยครับทานรับประทานร่วมกันวันละ2ครั้งนะครับคือห่างกัน12ชั่วโมงนะครับเป็นเวลา5วันเช่นเดียวกันเราพบว่าโดยภาพรวมเนี่ยยาแพ็กซ์โลวิดเนี่ยต้องใช้20เม็ดต่อคนไข้1คนขณะเดียวกันริโทนาเวียต้องใช้10เม็ดต่อคนไข้1คนนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการใช้ยาเนี่ยระยะเวลาจะเท่ากันนะครับเพียงแต่ว่าจำนวนยาอาจจะแตกต่างกันนะครับทีนี้พูดถึงเวลาเขาวัดผลลัพธ์เขาวัดความเสี่ยงในการเข้านอนโรงพยาบาลและก็เสียชีวิตเช่นเดียวกันแต่ว่าการศึกษานี้วัดที่ 28 วันนะครับจริงๆ 28 วันหรือ 29 วันถือว่าใกล้เคียงกันนะครับพบว่าอย่างนี้ครับว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ายาแพ็กซ์โลวิดที่ใช้ร่วมกับริโทนาเวียเนี่ย ลดอัตราการเสียชีวิตหรือเข้านอนโรงพยาบาลเนี่ยได้ 89% อันนี้มีเงื่อนไขว่าหากว่าผู้ที่ได้รับยาเนี่ยได้รับยาภายใน 3 วันนับตั้งแต่เริ่มมีอาการนะครับ หากว่าพิจารณาใน ให้ยาใน 5 วันตั้งแต่เริ่มมีอาการเนี่ยตัวประสิทธิผลของยาที่ได้เนี่ยจะเหลือประมาณ 85% นะครับแต่อย่างไรก็ตามจะ 85% หรือ 89% ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงนะครับ แล้วก็พอเราไปดูผลลัพธ์เนี่ยครับว่ากลุ่มที่ได้แพ็กซ์โลวิดร่วมกับริโทนาเวียไม่มีใครเสียชีวิตเลยนะครับ ขณะที่กลุ่มที่ได้ ยาหลอกเนี่ยมีผู้เสียชีวิตเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็จะเห็นว่ายาทั้งสองตัวที่ผมพูดถึงตอนนี้เนี่ยมีประสิทธิผลในการช่วยไม่ให้มีความเสี่ยงรุนแรงถึงเข้านอนโรงพยาบาล แล้วก็เสียชีวิตนะครับได้ทั้งสองชนิดนะครับ ทีนี้ก็อยากจะเปรียบเทียบให้ทางสื่อมวลชนแล้วก็ผู้ฟังได้ดูนิดหนึ่งนะครับว่าในเรื่องของยา 2 ตัวนี้ครับว่า ถ้าดูจาก efficacy คือประสิทธิผลของยาเนี่ยครับเมื่อกี้ได้นำเรียนไปแล้วว่าตัวโมโนพิราเวียเนี่ยลดการเสียชีวิตได้ 50%นะครับขณะที่แพ็กซ์โลวิดเนี่ยได้ 89%แต่ต้องใช้ร่วมกับริโทนาเวียนะครับขณะเดียวกันดูเรื่องของการลดการนอนโรงพยาบาลหรือเสียชีวิตนะครับจาก 14.1 ในยาหลอกจะเหลือ 7.3 ในกลุ่มที่ได้ยาโมโนพิราเวีย ขณะเดียวกันในยาแพ็กซ์โลวิดเนี่ย 7%เนี่ยจะต้องนอนโรงพยาบาลแล้วหรือเสียชีวิต เมื่อได้ยาแพ็กซ์โลวิดไปเนี่ยจะลดลงเหลือ 0.8%นะครับขณะเดียวกันเนี่ยนี่คือจำนวนผู้เสียชีวิตนะครับถ้าโมโนพิราเวียเนี่ยกลุ่มที่ได้ยาหลอกเสียชีวิต 8 คน ขณะเดียวกันเนี่ยกลุ่มที่ได้ยาโมโนพิราเวียไม่มีใครเสียชีวิตเลย แพ็กซ์โลวิดเช่นเดียวกันนะครับกลุ่มที่ได้ยาหลอกเสียชีวิต 7 คน แล้วก็คนที่ได้ยา ตัวแพ็กซ์โลวิดเนี่ยไม่มีใครเสียชีวิตเลยนะครับ จะเห็นว่ายาทั้งสองตัวนี้เนี่ยทั้งกลุ่มที่ได้ยาเนี่ยในกลุ่มที่ได้รับยาทั้งสองกลุ่มไม่มีใครเสียชีวิตเลยนะครับ แต่ว่ากลุ่มที่ได้ยาหลอกก็มีคนเสียชีวิต ซึ่งก็ใกล้เคียงกันนะครับ การให้ยาก็คือ 5 วันเท่ากันนะครับ อันนี้ แต่ว่าการให้ดูแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าให้เปรียบเทียบยาเทียบเท่ากันแบบว่าตัวไหนดีกว่ากันนะครับ ให้ดูในลักษณะของยาที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ ทีนี้พูดถึงเรื่องของการใช้ยา ถ้าเป็นโมโนพิราเวียเนี่ยเราใช้ตัวเดียวๆโดดๆได้ แต่ถ้าเกิดเป็นแพ็กซ์โลวิดของบริษัทไฟเซอร์เนี่ยเราต้องใช้ร่วมกับยาริโทนาเวียคู่กันนะครับ ส่วนตัวอื่นเอาไว้ใช้อย่างอื่นได้ไหมโมโนพิราเวียเนี่ยอาจจะมีประโยชน์ในเรื่องของผู้ป่วยที่เป็นไข้หวัดใหญ่ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแพ็กซ์โลวิดเองเนี่ยให้ใช้กับโควิดโดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าเป็นยาที่เขาคิดค้นขึ้นมาณปัจจุบันตอนนี้นะครับ หลักการออกฤทธิ์เหมือนกันนะครับ ผมเล่าให้ฟังแล้วนะครับ อันนี้ยับยั้งการเพิ่มจำนวน อันนั้นไปยับยั้งที่ตัวเอนไซม์ในการเพิ่มจำนวนนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการก็ออกฤทธิ์คนละที่กัน แต่ว่าผลสุดท้ายมองเหมือนกันนะครับ ถามว่ามันใช้ได้ไหมตอนนี้ก็คือเหมือนกันคือจะเป็นตัวไวรัสสายพันธุ์ไหนเนี่ยตอนนี้หมายถึงว่าไวรัสที่เป็น strain ไหนของตัวโควิดนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับ ส่วนราคาตอนนี้ผมคิดว่าราคาคงพูดยากนะครับ เพราะว่าในราคาเองเนี่ย ตอนยาตัวใหม่เรายังไม่ทราบนะครับ ก็คงต้องดูต่อไปว่าจะมีราคาประมาณเท่าไหร่สำหรับแพกซ์โลวิดนะครับ ส่วนโมโนพิราเวียเองเนี่ยผมคิดว่าการขายยาในประเทศที่เป็นประเทศที่ developed country หรือประเทศที่กำลังพัฒนาอาจจะมีความแตกต่างกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็อยากให้สื่อมวลชนได้ติดตามกันต่อไปนะครับ ทีนี้ก็จะมีคำถามว่าเราจะเอานำยาตัวนี้มาใช้ในประเทศไทยไหม เรามีแผนหรือมีโครงการอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลไทม์ไลน์ที่กรมการแพทย์ได้ดำเนินการมานะครับ ผมขอให้ดูยาโมโนพิราเวียก่อนนะครับ ดูข้างล่างก่อน ตัวโมโนพิราเวียเนี่ยครับได้ดำเนินการมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมแล้วนะครับ ว่ามีการหารือกับตัวบริษัทเมิร์กนะครับ แล้วก็ดูเรื่องของข้อมูลยาดูผลงานวิจัยก่อนผลงานวิจัยออกนะครับ ได้มีการคุยกันมาก่อนแล้วนะครับ หลังจากนั้นมาก็มาดูเรื่องของการจัดหาจัดซื้อ เมื่อเรารู้ว่ายาเริ่มได้ผลนะครับ สุดท้ายเนี่ยเราก็มามองว่าการจัดซื้อ ทำอย่างไร แล้วบริษัทจะขายเนี่ยเราจะคุยกันอย่างไร เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนที่จะได้ใช้ยานะครับ แล้วก็มาดูต่อถึงเรื่องของกระบวนการ จะเรียนว่ากระบวนการก็ต้องมีขั้นตอนพอสมควรนะครับ ว่าจะเห็นว่าผ่านการตั้งแต่เสนอแผนจัดยามานะครับ มาถึงในเรื่องของ เสนอต่อสบคนะครับ ชุดเล็กชุดใหญ่นะครับนำหนังสือไปยังอัยการสูงสุดเพื่อหารือนะครับ และตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนที่จะเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาต่อไปนะครับ แล้วก็มาถึงตอนนี้เนี่ยผมก็ติดตามข้อมูลข่าวเนี่ยเข้าใจว่า USFDA เนี่ยกำลังพิจารณาการขึ้นทะเบียนให้กับยาโมโนพิราเวียในไม่นานนี้นะครับ และเราคิดว่าประเทศไทยเราคงจะได้ใช้หากว่าเป็นไปตามไทม์ไลน์แล้วก็ขั้นตอนที่กรมการแพทย์ได้เตรียมและดำเนินการไว้นะครับ ว่าประมาณการว่าในช่วงของ เดือนธันวามกราหรือว่าต้นปีหน้าเนี่ยครับหากขึ้นทะเบียนที่อย.เรียบร้อยกระบวนการนำยามาใช้ก็จะเป็นไปได้สำหรับประชาชนหรือว่าผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดนะครับขณะเดียวกันตอนนี้นะครับจะอธิบายเรื่องยาแพ็กซ์โลวิดนิดนึงนะครับว่าได้มีการคุยในรายละเอียดเนี่ยมาก่อนแล้วนะครับประมาณเดือนสิงหาคมนะครับคือได้คุยกับทางบริษัทไฟเซอร์แล้วนะครับซึ่งก็ผู้แทนของบริษัทไฟเซอร์ก็ได้มาคุยกับทางผู้บริหารของกรมการแพทย์ครับนำข้อมูลของการศึกษายาตัวนี้มาเล่าให้ฟังนะครับตอนนั้นเนี่ยผลงานวิจัยยายังไม่ออกนะครับณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยผลงานวิจัยก็ออกมาแล้วนะครับหลังจากที่ได้มีการคุยเรื่องของข้อมูลยาข้อมูลการวิจัยเบื้องต้นเนี่ยต้องมีการลงนาม CDA นะครับคือลงนามรักษาความลับไม่ให้เปิดเผยข้อมูลนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยกรมการแพทย์ได้ดำเนินการกับบริษัทไฟเซอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยในเดือนตุลาคมมีการคุยกันรอบที่2ครับมานำพูดถึงความก้าวหน้าของโครงการวิจัยนะครับซึ่งตอนนี้เราก็พอทราบความก้าวหน้ามาแล้วณปัจจุบันผลการศึกษาวิจัยที่เป็นเบื้องต้นออกแล้วนะครับและเดี๋ยวเราจะมีนัดคุยกันอีกทีหนึ่งในวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้นะครับเป็นครั้งที่ 3 กับบริษัทไฟเซอร์นะครับเพื่อหารือถึงความเป็นไปได้ที่จะจัดหายามาใช้นะครับประมาณการว่านะครับว่าตอนนี้ ทางบริษัทเองของไฟเซอร์คงจะดำเนินการคู่ขนานในการยื่นเพื่อให้ได้ขึ้นทะเบียนนะครับกับทางสหรัฐอเมริกานะครับอย.ของอเมริกานะครับก็เข้าใจว่าหลังจากตรงนี้ไปเนี่ยหากมีความก้าวหน้าในเรื่องของการจัดหายาแพกซ์โลวิดเพิ่มขึ้นเนี่ยก็คงจะมีข้อมูลมานำเรียนให้ทราบต่อไปนะครับ